น้องครับ มีอะไรให้พี่ช่วยไหม
เออ รถคันนี้ใช่ของพี่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่า
คือว่าหนูรีบไปสอบนะคะ หนูก็เลยไม่ทันระวัง ก็เลยเฉี่ยวรถคันนี้เข้านะคะ พี่คะ แต่ว่าหนูเขียนจดหมายขอโทษ แล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ เผื่อเจ้าของรถเขากลับมา เขาจะได้ติดต่อหนูได้ค่ะ
พี่ว่า น้องไม่ต้องเขียนเบอร์ติดต่อก็ได้นะ เจ้าของรถเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าน้องรีบหนีไปตอนนี้ พี่ว่าเขาคงไม่รู้หรอก
ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าหนูหนีไปเฉยๆ หนูต้องรู้สึกผิดไปตลอดแน่ๆ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่มีเงินชดใช้เขาก็ตาม แต่อย่างน้อยให้หนูได้ขอโทษเขาก็ยังดีค่ะ
งั้น พี่ว่าน้องรีบไปสอบเถอะ เดี๋ยวเข้าสอบไม่ทันนะ ส่วนรถคันนี้ เดี๋ยวพี่จะยืนรอ ถ้าเจ้าของเข้ามาพี่จะบอกให้นะ รีบไปเถอะ เดี๋ยวไม่ทันนะ
ขอบคุณค่ะ
คุณคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ที่แท้รถคันนี้ก็เป็นรถคุณเองเหรอคะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาเป็นน้องสาวฉันเองค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ คุณประเมินค่าเสียหายมาได้เลยนะคะว่าค่าซ่อมเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจ่ายเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับ รอยแค่นี้เอง อีกอย่างรถคันนี้มีประกันอยู่ครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ น้องสาวฉันทำรถคุณเสียหาย จะให้ฉันไม่รับผิดชอบได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ รถคันนี้ก็รถของผม ผมจะทำอะไรกับรถผมก็ได้ ผมขอตัวก่อนนะครับ นี่คือโปรเจกต์ ที่ผมมาเสนอบริษัทคุณตั๊ดครับ
โปรเจกต์ที่คุณฟ้าเสนอมาเนี่ย ดีมากเลยนะครับ แต่ว่า ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ โปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้เงินลงทุนมากขนาดนี้เนี่ย ผมคงตัดสินใจเองไม่ได้
คุณตั๊ดหมายความว่ายังไงเหรอครับ
โปรเจกต์ใหญ่แบบนี้เนี่ย ผมต้องให้ CEO คนใหม่เป็นคนตัดสินใจครับ แต่ว่า เขาไม่ค่อยร่วมลงทุน กับบริษัทเล็กสักเท่าไหร่ แต่ยังไงเดี๋ยวผมพาคุณฝ้ายไปพบเขานะครับ
ได้ครับ
ขออนุญาตครับ คุณฝ้ายเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
คุณจอยครับ ผมขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับ
วันนี้ผมมีโปรเจกต์มานำเสนอครับ ผมอยากให้บริษัทของคุณมาร่วมลงทุนด้วย นี่คือ รายละเอียดทั้งหมดของโปรเจกต์ครับ
ค่ะ คุณเฟิร์สยังอยู่แผนกการเงินใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบเข้าไปนะคะ ค่ะ เอกสารฉันคงไม่ได้ดูแล้วนะคะ เพราะฉันมีธุระต้องไปทำต่อ ขอตัวนะคะ
อย่าเพิ่งรีบไปสิครับ ถึงบริษัทของผมจะเป็นบริษัทเล็กๆ แต่อย่างน้อยก็ช่วยดูเอกสารที่ผมตั้งใจเตรียมมาหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าคุณไม่ให้ฉันไปตอนนี้ วันนี้คุณก็ไม่มีเงินร่วมลงทุนสิ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาธนาคารปิดแล้ว เดี๋ยวฉันก็โอนเงินให้คุณไม่ทันหรอก แล้วคุณต้องใช้เงินร่วมลงทุนเท่าไหร่ล่ะคะ
โปรเจกต์นี้10 ล้านครับ
งั้นฉันให้15 ล้าน
ทำไม คุณถึงให้เงินบริษัทผมเยอะขนาดนี้ล่ะครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ นี่เป็นเงินของฉัน ฉันจะทำอะไรกับเงินของฉันก็ได้
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ รถคันนี้ก็รถของผม ผมจะทำอะไรกับรถผมก็ได้ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ขอบคุณตัวเองเถอะค่ะ ความดีที่คุณทำในวันนั้น มันทำให้ฉันประทับใจในตัวคุณมาก ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ